นะโมตัสสะ มีที่มาอย่างไร ไปชมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้เองโดยชอบ มีที่มาที่ไปหลายอย่างนะครับ หลายคนก็บอกว่า มาจากพระไตรปิฎกบ้าง มาจากนอกพระไตรปิฎกบ้าง แต่ที่พอจะสรุปได้ดังนี้ครับ บทสวดนะโมนั้นเป็นปฐมพจน์ของการสวดมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นในหนังสือต่างๆก็จะมีระบุที่มาไว้ บางที่ก็จะบอกว่าคำว่านะโมนั้นสาตาคีรียักษ์เป็นผู้กล่าวคำว่าตัสสะอสุรินทราหูเป็นผู้กล่าวคำว่าภควโต ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่เป็นผู้กล่าวไว้ อะระหะโต ท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ครับเป็นผู้กล่าวคำนี้ และสัมมาสัมพุทธัสสะ ท้าวมหาพรหมเป็นผู้กล่าวคำนี้ ทั้งห้าพระองค์เนี่ยนะครับ มาฟังธรรมะของพระพุทธองค์ แล้วก็กล่าวคำสรรเสริญของพระพุทธองค์ เป็นนะโมตัสสะภะคะวะโตนี่แหละครับ แล้วนะโมนี้มีกี่แบบ นะโมมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4แบบ มีทั้งนะโมชั้นเดียว ที่ใช้ในการสวดมาติกาบังสุกุลหรือว่าสวดพระอภิธรรม นะโม3ชั้นใช้ในการให้ศีล นะโม5ชั้นใช้ในการทำสังฆกรรม หรือว่าแสดงพระธรรมเทศนา นะโม9ชั้น ใช้ในการเจริญพระพุทธมนต์ นี่เป็นที่มาที่ไปและการใช้นะโม ติดตามบทอื่นๆต่อไปได้นะครับ จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบต่อไปครับ สวัสดีครับ